โอเคครับ ทุกคนเปิดกล้องนะครับ วันนี้โฮมรูม วันพฤหัสที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แปดนาฬิกาสิบสองนาที สามทับเก้า นะครับ วันนี้มีคนเข้ารวมครูด้วยทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนนะครับ เริ่มเช็คชื่อคนแรก พนบครับ
พนบค่ะ
รัชตะสีขาว
รัชตะสีขาวค่ะ
เนตรดาว
เนตรดาวค่ะ
ธรรมาทิต
ธรรมาทิตย์ค่ะ
ระพีพัฒน์
ระพีพัฒน์ค่ะ
อมลดา
อมรดาค่ะ
กนกวรรณ
กนกวรรณค่ะ
รัชตะไข่ติยากุล
รัชตะไขติยากุลค่ะ
พัชรพล
พัชรพลค่ะ
พรหมพร
ค่ะ
กมลพัฒน์
กมลพัฒน์ค่ะ
ธนนท์
ธนนท์ค่ะ
เดชาธร
เดชาธรค่ะ
นิพาพร
นิภาพรค่ะ
จินพัฒน์
จินพัฒน์ค่ะ
จารุวัฒน์
จารุวัฒน์ค่ะ
ขวัญจิรา
ขวัญจิราค่ะ
จักรพงศ์
จักรพงศ์ค่ะ
ชมพูนุช คิว
คิวค่ะ
จิระพงศ์
จิรพงศ์ค่ะ
ธนากร
ธนากรค่ะ
ไกรวิทย์
ไกรวิทย์ค่ะ
ณัฐกร
ณัฐกรค่ะ
พิมชนก
พิมชนกค่ะ
เสก
เสกค่ะ
อริสรา
อริสราค่ะ
เจนจิรา
เจนจิราค่ะ
ภัควัฒน์
ภัควัฒน์ค่ะ
อ่ะมาเพิ่มนะครับ อ่านักเรียนครับ ครูขออนุญาตพูดเรื่อง การที่นักเรียนมาโรงเรียน นิดนึงนะครับ เอ่อตอนนี้ คือจริงๆแล้วสถานการณ์มันยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ยังมีโรคระบาดที่ทำให้คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ เอ่อครูอยากขอความร่วมมือนะครับ ถ้าใครจะมาทำงานที่โรงเรียนเนี่ย ขอความกรุณาได้แจ้งผู้ปกครองให้ พาไปตรวจ เอ ที เค นะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนมาที่โรงเรียน ก็จะไม่มีใครตรวจให้นะครับ แล้วการที่ไม่มีใครตรวจให้นักเรียนก็ต้องตรวจเอง แล้วนักเรียนตรวจเองนักเรียนก็จะใส่มันเข้าไปแค่นิดเดียวอ่ะ คือจะจะแหย่ไอตัวที่เก็บสารคัดหลั่งอ่ะเข้าไปไม่ลึกนะครับ ถ้านักเรียนใส่ไปไม่ลึกพอเนี่ย ไม่ถึงโพรงจมูกชั้นในเนี่ย บางทีมันไม่ได้สัมผัสเชื้อจริงนะครับ ถึงแม้ว่านักเรียนติดเชื้อผลมันก็จะออกมาเป็นลบอยู่ดีเนาะ ถ้ายังไงใครจะมานะครับ ยังมีเวลา <coughs> ยังมีเวลาอีกเกือบเกือบเดือนเนี่ย ใครจะมาวันไหนนะครับ ขอความกรุณานะ ขอแจ้งให้ทราบนะตั้งแต่วันนี้นะครับ ให้นักเรียนตรวจ เอ ที เค ก่อนมาโรงเรียนเนาะ จะเป็นก่อนหนึ่งวันก็ได้นะครับ แล้ววันที่สองไม่ต้องตรวจ ถ้าจะมาติดต่อกันนะ วันที่สามยังไม่ต้องตรวจ พอขึ้นวันที่สี่เนี่ยให้ตรวจนะครับ เพราะว่า เอ ที เค อ่า มันมีความเชื่อถือได้แค่สามวัน เต็มที่ สามวันนะครับ เจ็ดสิบสองชั่วโมง เนาะ ไม่ใช่ เจ็ดสิบสองชั่วโมงไง สามสิบหกชั่วโมง นะครับ เอ่อ ไม่ใช่ดิ มันต้องไปเจ็ด เจ็ด เจ็ดสิบสองถูกแล้วเนาะ สามวัน
ใช่ค่ะ
อ่า เจ็ดสิบสองชั่วโมง
โมงค่ะ
สามวันนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ย้ำนะครับ อาภกามาศเพิ่งเข้าครับ ขอย้ำนะครับ ว่านักเรียนทุกคน ถ้าใครจะมาตามงานที่โรงเรียน ให้ผู้ปกครองพาไปตรวจ เอ ที เค เนาะ ครูไม่แน่ใจว่าที่อนามัยเนี่ยเขารับตรวจไหม แล้วถ้าไปจริงๆอ่ะ มันเป็นความรับผิดชอบของนักเรียนเองนะครับ อุปกรณ์ตรวจที่โรงเรียนถามว่ามีไหม มี แต่ไม่ได้มีให้เราตลอด เพราะว่าโรงเรียนก็ต้องใช้เงินซื้อมาเหมือนกัน แล้วทั้งคุณครูและนักเรียนถ้าตรวจด้วยกันหมด ภายในไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ที่ซื้อมาเป็นลังๆเนี่ย มันจะหมดอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนต้องเข้าใจนะครับ ว่ามันเป็นภาระของนักเรียน เป็นภาระของผู้ปกครอง เนาะ ซึ่งถ้านักเรียนมาโรงเรียนแล้วนักเรียนจะมาเอา เอ ที เค ที่โรงเรียนทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย คนที่เขา <coughs> จำเป็นต้องใช้จริงๆมากกว่าเราเนี่ย เขาจะไม่มีใช้ แล้วเท่าที่ครูเห็นนะครับ นักเรียนเวลานักเรียนตรวจ เอ ที เค นักเรียนตรวจแบบทิ้งๆขว้าง ตรวจแล้วก็ทำเป็นแย่แย่แย่เข้าไป แล้วก็มาจิ้มแล้วก็มาหยด ได้ผลเป็นลบอ่ะไม่มีปัญหา แต่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามี <coughs> มีคนที่เชื้อเป็นบวกอยู่ไหม ตอนนี้เริ่มมาโรงเรียนกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วถ้าเราติด มันก็จะเกิดปัญหาว่าโทษคนนั้นโทษคนนี้ เวลาที่นักเรียนติดแล้ว มันไม่ได้ส่งผลแต่นักเรียนกับครูนะครับ มันส่งผลไปถึงครอบครัว ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมงานของผู้ปกครอง งานของผู้ปกครอง เงินของผู้ปกครอง การกินการอยู่ในครอบครัว มันกระทบไปหมด เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากบอกผู้ปกครองนะครับ ขอความกรุณา มาโรงเรียนก็ขอให้ตรวจ เอ ที เค แล้วก็บันทึกลงในระบบให้เรียบร้อย แล้วค่อยมา ส่วนวันนี้ถ้าใครมาแล้ว ก็ถือว่าอนุโลมก็แล้วกัน แล้วก็ถึงจะตรวจ เอ ที เค แล้วขอความกรุณาว่าให้ใส่แมสหน้ากากอนามัยเนี่ยให้เรียบร้อย อย่าทำตัวเองให้เป็นกลุ่มเสี่ยง อย่าทำตัวเองให้ชาวบ้านเขาเสี่ยงนะครับ ก็ขอความกรุณาเพียงเท่านี้เนาะครูเต้มีอะไรไหมครับ
เอ่อวันที่สิบเดี๋ยวนะคะ ขอดูปฏิทินแป๊บนึงค่ะ เอ่อขอเน้นย้ำค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สอบโอเน็ตนะคะ ใครที่มีรายชื่อต้องมาสอบนะคะ ตอนนี้มันมีปัญหาเดี๋ยวจะเอ่อมีปัญหาในบางรายค่ะ เดี๋ยวจะต้องคุยกับอาจารย์ยุพิน ว่าจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงนะคะ แต่เน้นย้ำว่าไม่มีการสละสิทธิ์นะคะ เพราะว่าเราเสียค่าใช้จ่ายไปไปหมดแล้วค่ะ นักเรียน เพราะเราตัดสินใจแล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม
อาทิตย์ที่จะถึงนี้
ใช่ค่ะ อาทิตย์ถึงนี้ค่ะ แล้วก็อ่านรายละเอียดที่ครูได้ส่งไปให้ด้วยนะคะ ว่านักเรียนต้องเตรียมอะไรมาบ้าง แล้วก็ปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ เพราะว่าวันที่ สิบสาม ครูไม่ได้เป็นคนคุมสอบนักเรียนนะคะ เพราะครูไปคุมสอบที่อื่น เอ่อช่วงสัปดาห์วันที่สุดท้ายค่ะ เราจะเรียนกันนะคะ หมายถึงทุกวิชาจะจบคอร์ส ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มันจะเป็นสัปดาห์สุดท้าย จริงๆแล้วมันเป็นสัปดาห์แห่งการสอบนะคะ แต่ว่าจากที่ประชุมวิชาการมาค่ะ คือเขาก็ให้ครูผู้สอนเนี่ยจัดการสอบเอาเองนะคะ ตามความเหมาะสมของแต่ละวิชาไม่ได้มีการออกเป็นตารางใดๆนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อถ้าใครจะมาตามงานหมายความว่าทำงานค้างอะค่ะครูไม่ว่างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นครูจะให้นักเรียนไปอยู่กับคุณครูประยุทธ์นะคะไม่ครูจะไม่ตามให้แล้วอะค่ะก็คือหมายความว่าถ้าคุณมาคุณจะต้องไปอยู่ห้องสาม สอง สามกับครูประยุทธ์เพราะว่าครูติดงานรับนักเรียนตั้งแต่สิบเก้าถึงยี่สิบสามค่ะจะว่างอีกทีคือยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าซึ่งเป็นสองวันสุดท้ายของการเรียนแล้วค่ะพอพ้นวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ไป ครูจะไม่ตามสิ่งใดทั้งสิ้นแล้วนะคะเพราะว่าครูได้ถือว่าครูทำดีที่สุดแล้วกับครูประยุทธ์ในขณะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคือครูก็นั่งอยู่กับพวกเธอตลอด เอ่อถามทุกอย่าง หาว่างานมีอะไรมาให้ไหมคือทำทุกอย่างแล้วค่ะครูถามว่าห้องอื่นเขามีแบบนี้ไหมที่ต้องมาตั้งตามแบบนี้มาให้ติ๊ก checklist ว่าตัวเองค้างงานอะไรบ้างแล้วตัวเองทำหรือยังหรือยังไม่ได้ทำ ครูก็ถามว่าให้สรุปมาให้ด้วยว่าตัวเองค้างงานเท่าไหร่ บางคนเวลา ค้างงานเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วครูถึงถามว่าตัวเองอยู่บ้านแล้วไม่ทำแล้วใครจะไปตามตัวเองได้แล้วนักเรียนยังย้อนถามกลับครูว่าแล้วผมค้างอะไรบ้างครับครูก็เลยถามว่าแล้วครูไปนั่งเรียนกับเธอครูจะไม่ได้ไปนั่งเรียนกับนักเรียนแล้วครูจะรู้ไหมว่าเธอค้างงานอะไรบ้าง เพราะตอนนี้ค่ะนักเรียนเป็นเทอมสุดท้ายแล้วแล้วครูคุยกับอาจารย์หลายๆท่านที่สอนมสามอ่ะท่านก็บอกว่าท่านจะไม่ตามแล้วเหมือนกันค่ะ